สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ PT 157 นะครับผมกราฟของเรานั่นเองครับ Lot Dream Toy นะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy นะครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์ครับเป็นกำลังใจให้เราหมดเลยนะครับ โอ้ โหแน่นนะ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับผมนี่หัวหน้ากราฟโอ้โห สมคำเล่าลือ1 2 3 4 5ครับมีมา5ชิ้นนะครับโอ้โหเสียวเนี่ย เสียวเลยนะครับถ้าทำผ้าคลุมออกมาอย่างนี้ผมกลัวมันแบบ มันใส่ไม่อยู่ครับผม <laughs> เคยเจอมาแล้วครับของ The Flamingo ครับ ดีไซน์ออกมาไม่ดีครับมันแบบ เสียบไม่อยู่อ่ะ นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าของเรามันจะเป็นยังไงนะฮะ กราฟตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็เป็นกราฟที่กำลัง ใช้ฮาคิด้วย อย่างเท่ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ดูชุด แค่ชุดก็เท่แล้วใส่สูทเป็นไง เป็นไง โหอย่างเท่อะ เดี๋ยวขอประกอบไปเลยนะแล้วก็หน้าตาของเขา หัวเล็กไปหน่อย ตามความรู้สึก เสียบเข้าไปแล้วครับนี่ครับโอ้โห อย่างนี้นะเดี๋ยวมองงี้ มีฮาคินี่ ชุดขาว แล้วก็ผ้าคลุมตาปั๊มอยู่ตรงนี้ มาลุ้นกันเพื่อนๆ โอเคดีออกมาออกแบบดีออกแบบดีอยู่ครับอยู่ แน่นครับโอเค ดูหน้าใกล้ๆกราฟโอ้แต่หัวผมรู้สึกว่าหัวเขาเล็กไปหน่อย อ่ะแต่ว่าคงดีไซน์มาแล้วแหละคงสมส่วน โอเคครับสวยมาก สวยมากๆดูข้างด้านหลัง ถ้า action ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ไง โหอย่างเท่ เท่จริงตัวนี้ เท่ที่สุดในนี่แล้วมั้ง อันนี้เสาเขียนว่า C ครับ แล้วก็ ฐาน ตามนี้เลย ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปใส่เอ้ย อันนี้มันถอดออกมาเนาะแต่จริงๆก็คือเราควรจะใส่เสาลงไปก่อนครับ เพราะว่าผ้าคลุมเขาใส่ง่ายฮะ นี่ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ฐานมาใส่เป็น action figure นะครับมันก็เลย อย่างนี้ แล้วก็ค่อย เอาผ้าคลุมมาใส่นี่เรียบร้อยเท่ด้วยเป็นไง เป็นไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ